แล้วจำได้เลย
Demonic forces have barricaded the U-Bahn subway tunnels that stand between you and
Dark Souls ที่เพลงคิง นะจำได้ดีเลยเป็นยังไงบ้าง อะและจำได้ดีเลย อะ
เหี้ย
salvation.
จำได้ดีเลยใช่ไหม
ใช่เป็นความทรงจำที่สนุกมากแต่เฮียยากเกินหัวร้อน หัวร้อนด้วยทั้งหัวร้อนยังอยากปาจอยเกมทิ้งไปเลยอะหัวร้อนจัดอะ ยอมอะ
<laughs>
ยาก
บีบจอยแตกเคลี้ยงทิ้งอะไรอย่างงี้
นั่นแหละมันอยากจะบีบทิ้งเลย
ที่ด่านไหนเนี่ย
ไม่รู้ มันอยากจะบีบเลยนะแม่งหัวร้อน
อุ้ย <coughs>
ถ้าเป็นตานัทก็คงจะคีย์บอร์ดแหลกเป็นชิ้นเนี่ยถ้าเป็นตานัทอะ
ใช่เลย คีย์บอร์ดแหลกเป็นชิ้น ไม่ต้องสนอะไรอีกแล้ว
ใช่เราแยกให้ตานัทเล่นเหมือนกันนะเกมนั้น
<laughs>
เราต้องเล่นโชว์ได้ป่าววันเนี้ย
ไม่มีทางหรอก Dark Souls อะ
โอ้อะไรวะ
อุ้ย ยันทิ้ง
ยันทำไม ยันทำไมเนี่ยนะ
ยันซอมบี้เอ้ย
ยัน
อะไรวะ
ทำไมเนี่ยนะ
นี่ เอ้ยวืด หลังเข้า
ตอนแรกเก็บได้เก็บก่อนอ้าว
ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ย
<laughs> ปาระเบิดใส่ตัวเองอ่ะ
เปล่า เปล่า
โอ้
เออระเบิดกูดีเนี่ยยิ่งกว่าจะโดน
<laughs>
ก็จะปาระเบิดใส่ตัวเองเนี่ยนะแต่ปาไม่โดน
ปาระเบิด
ไม่ได้ปาไม่โดนดิปาไม่ จะเดินนำมาปา
ใช่เลย ปาระเบิดโดนตัวเอง
ใช่ นี่เลย อ้าวไปทางไหนวะ
<laughs> ข้างล่างไงข้างล่างข้างล่าง
ลงมาเลยบอส
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกระโหลกกระโหลกพอ
โอ้อะไรวะ
กดไฟมาลงมาเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ขึ้นปุ่มมันเก็บอีก แม่งเลย
เออ
อุ้ย อ๋อ
ตอนนั้นเล่นคอมซีคุยวอภาพตัดแล้วเฟรมเรทเนี่ยตอนนั้นคิดว่าไงอ่ะ100อะ
อุ้ยอุ้ยแม่งโผล่ข้าง
เดี๋ยวลองปรับให้100เลยอะตอนนั้นเลย
เออ
ก็โลกได้เพื่อนหนา
ใช่พวกกระโหลก
ไม่ว่าใจ นี่ว่าใจได้ทำไงเดี๋ยว อ้าวพวกก็โลกมีหัวใจ
โอ้โหตายท่ายากมากโอ้โหปากหวอเชีย
ไงดีนะโลกมีหัวใจอ่ะ
อือ ยิงไม่โดนเมื่อกี้
ไปยิงเขา อย่าไปยิงเขาเลยตอนนั้นอ่ะ เขาก็มีหัวใจนะเขาโหลอ่ะ
มีของให้เก็บไปว่าแถว
นี่คอระเบิด
ไม่น่าจะมีไปนู่นเลย
คอระเบิดใช่ไหม
หาของ
โอเค ให้กล่องน้อยอ่ะ
ในนี้เปล่า โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่มัน
อะไร
ต้องเคลียร์อีกอะ
เวฟอะ
<laughs>
ให้เก็บของ
เก็บของ
เออกุญแจหัวกะโหลก5 อันเหรอ
นู่นไง
เมื่อกี้อะไรอ่านไม่ทันนะ
อ่า วิ่งเร็วที่สุดวิ่งเร็วอ่ะ
<laughs>
ที่ทางลงมาตรงนี้
ลงไหม
ทางลง
เฮ้ยของว่ะ
เฮ้ย ระเบิดซาก เอามอส
<laughs>
เห็นเคลี้ยงนี่กูรีบหนีก่อนเลย
เออ
โอ้ยหลังตัวใหญ่
อื้อหือ
แจกไอ้สัตว์แจกไอ้สัตว์
โอ้โห
นี่แน่
ออกไปอื้อ
เฮ้ยเอ้าระเบิดนี่โดนมอสเหรอมอสเปิด
โอ้โอ้เจ็บ
โดนเปล่า
ยิงเพื่อนไปเหรอ
ยิงเรา มันยิงเรา
อ้า
นี่นี่นี่เอาดิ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 
อ๋อ
อือ
ระเบิดไอ้เหี้ย แบบนี้
โอ้แทงอยู่โอ้ย
<laughs>
ชุบก่อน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 เอาเป็นไรเป็นไร
มาก่อนมาก่อนมาก่อนมา
เออทุบใหญ่เลยอะ <laughs> ทุบใหญ่เลย
เออ โอเคตื่นแล้ว ตื่นใจอะฮะตื่นใจอะ ตื่นใจอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาวขาว
ตัวแม่งเป็นรูแล้วมันยังยืนยิงอยู่ดู
เออ เฮือ กระหน่ำโอ้โห
ว่าต้องระเบิดแหละ
ตาย อะไรนะระเบิดเต็ม
ได้แล้วได้แล้ว
ระเบิดหมดตัวเลยอะ <chuckles>
กำลังไปตั้งหลักเลย
เออ
<laughs> โคตรเหี้ยเลยทำอะไรเนี่ย เฮ้ยประโยชน์นะตายอะอย่างเงี้ยตายห่ารัวๆเลยฮะ
แม่งกระหน่ำแบบเละเลยเมื่อกี้
ระเบิดนะฮะใช้ให้หมดนะ
อืม ใช่เลย
เหี้ยเละเลย
<laughs> ระเบิดใช้หมดเลยอะเมื่อกี้ยังเห็นมีอีกลูกหนึ่งอะวางไว้อยู่บนโต๊ะ
หมดแล้วทำไง
บนกล่องมั้ง
นี่เก็บมาแล้ว
เก็บหมดแล้วทำไงดีอะ
โอ้โห <laughs> แม่งพี่บึกมาอุ๊ย
หมดไม่พอตอนนั้นไม่มีที่ใส่แล้วตอนเนี้ย
อันนี้กระสุนช็อตกันเหรอ
ทั้งตัวไม่มีใส่แล้วตอนนี้ระเบิด
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีชีพโอ้โหเกือบละ
คนกับแม่งเลยแล้วก็ ใช่ไหมมันผีชีพแล้วก็ผีชีพแม่งดิผีชีพกลับ
ปีชีพมาปีชีพกลับไม่โกงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวก็นอนไปเมื่อกี้เหี้ย
<laughs> ผี
<laughs>
เฮ้ยแต่มันตายนะแต่เราคืนชีพแต่เรามีคนชุบนะ ชุบไม่ต้องเยอะ
อือหือ
ไม่คุ้มเลยวะนะ
ซอมบี้ถือประแจ
เย้
อุ๊ย
ได้ระเบิดกู
ตัวอะไรโผล่มาโอ้โหฟรีชีพ2ตัว1ตัวโอเคตายละ
อะ
เดี๋ยวผมระวานเอาตะนัดลากตัวระเบิดใส่มอสไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย
<laughs>
ดีเลยไอ้เหี้ยเพเลย
แพ้ยับเลย
เออ
อีอีอี
ทำไมต้องเป็น sniper อะนะ
ตรงนี้คืออะไรเนี่ยที่บูชายันเลย
มี Machine Gun Elite ไหม
มันมาจากทางนี้นี่เองก็ว่าแล้วมันมาหาเราง่ายจัง
อ่ามีทำไมต้องเป็น Sniper Elite ด้วยนะมี
อันนี้อะไร
Machine Gun Elite ไหม
ยิงทิ้งก็ไม่ได้ ตีนได้ไหม
ไวเปอร์อีหลี
ตีนก็ไม่ได้
Sniper จัด Elite อีกเวยอะไรก็ว่าไปอะ มี Machine Gun Elite ไหม
อยาก <laughs> อยากได้แมจินกันใช่ไหม
ใช่ไม่ก็มี Minigun Elite อะ
นั่นดิ
พี่เบนบอก
<laughs> มันมาเยอะซะเหลือเกิน
มันให้เคลียร์ให้หมดอีกแล้วเหรอ
เกี่ยวเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เห็นประตูปิดอ่ะ ลองปิดระยัดมอนใส่ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เออยัดแค่นี้
แม่งโผล่มาละ
แค่นี้ยังสู้ Serious Sam ไม่ได้ยัดมอนแค่นี้โถเจอ Serious Sam ฟิง
โอเค
<laughs> ฟิงโผล่มาเลย
อุ้ย โอ้เมื่อกี้โดนตัวอะไรโอ้กะโหลก
กะโหลกไง กะโหลกกะลาตอนนั้นโดนด่า
ใช่กะโหลกโอ้โหแม่งกระสุนหมดละ
เออหมดแล้วเหมือนกัน
มีแค่ตัวเขียน
ขี่แป้งเลยเอา
อ้าวนี่ไงมีให้เก็บอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ย ก็เก็บไปแล้วทีนึงอะแต่มันได้แต่กระสุนปืนหลักไง
อะไร
อุ้ยใช่ใช่
นี่ก็ได้แต่โมซินเหมือนกันอะ
ไหน
อือฮึ
มอท้องมันนะ
เกมหาเลยก็ให้สไนตามชื่อเกมเลย
โอ้ไม่
สไน <laughs> Sniper Elite
ใช่ชื่อเกมนะ ก็ชื่อเกมอื่นมันมีที่กันอีลีท
เออ RPG
อืม
<laughs> Elite
เออนั่นแหละคือมันดีทุกเกมเลย
<laughs> พวก RPG ปืนกลอะไรเงี้ยเออ
โอ้ยก็ดีโออีลีท
โอ้
เอาอีกเล่นโบอีลีทตอนนั้นมีโบอีลีทไหม
เออมันที่เป็น cutscene ขึ้นนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
นั่นดิเป็นเวฟเหรอใช่ไหม
อันนี้จุดได้แล้วหนึ่งอันแล้ว
อ๋อ
เอาออกกัน
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยเหี้ยมันจะช็อตหัวกูมันอ่ะ
กูมีอะไรมั่งเนี่ยโอเค
ก็ตอนนั้นอะ
กูมีระเบิด
ทดสอบดูที่เกมนี้ดวงไฟอมตะป่ะ
ไม่เหลือ
ใช่ชัดเจน
<laughs> เฮ้ย save
โปรเซสแค่นี้อย่าให้กูเลยฮะ
<laughs>
คา98เอามาก่อน
ขาเข้าไปเอ้ยกระเบิดโอ้โหเก็บนะ
เฮ้ยได้ดาว
นี่ไงปืนกลอะไรอยู่นี่ไงเปลี่ยนได้กูเปลี่ยนแล้ว
ปืนกล
ปืนหาแล้วไม่น่าเอามาเลย
ขอเปลี่ยนหน่อยเออเอาทอมสันมาดิ
ไอ้ปืนกระบอกนั้นที่ทิ้งไปน่ะโคตรเหี้ยเลย
เนี่ยนะ
อืม เอา
<laughs> ให้พ่อมึงใช้หน่อยเหี้ยให้พ่อมึงใช้
<laughs>
เหี้ยจริง
เถอะ
เป้าอย่างบานเลย
เนี่ยยิงบอสไปตายเพราะงั้นน่ะไอ้ห่า
อือฮึ
เบยช็อตเนี่ย อยากเล่นโบยนะทำไงดีอะ
<laughs> เหมือนกับไอ้ช็อตอะ
อ่ะ อ่ะให้มาเติมของแค่นั้นก็วิ่งออกอะ
ใช่
เอาไป
มีแค่ไม้สองอันทำไงดีอะ
โอ้เราไม่มีกระสุน เดี๋ยวแชร์พกไปก่อนนะ
ใช่ทำไมผมอะ
เออมันต้องพกอันนี้ดิวะ
โอ้โหโอ้โหแม่นเลย
อะไรวะ
โชว์ความแม่น
พกนี้สบายชื่ออะไรอะ
พกตอนนั้น
โทคารี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะถ้าเล่นหมดแล้วเล่น
โทคาอะไรสักอย่างที่
อ๋อ
มีอะไรเล่นอีกวะ
33อ่ะปืนพกอ่ะ
เนี่ยนะเกมอินดี้โง่ๆตอนนั้นเขาก็ไม่เล่นอีกเนาะ
อืม มาแล้ว เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออโอ้โหเละหมดเลย
ไม่ใช่สตาร์เหรอเกมอะไรดีนะ
ขอ search นิดนึง
ก็ได้บอกจริงว่าตอนนั้นเขาชอบเกมอะไร
<laughs> แวะ search
Call of Duty Cold War คุยวอใช่ไหมถ้าตอนนั้นอะ
<laughs>
แบบนั้นใช่ไหมนะ
ประมาณนั้นมั้ง
ใช่
ไม่รู้ดิ
เกม ลิงปลาโป่งโง่ๆตอนนั้นเขาไม่เล่นหรอก
โอ้โหรถถังอุ๊ยสไน กระโดดไปแล้วทางขวาทางขวา
โอเคครับ
เอานี่ก่อนดิยิงตัวนี้ก่อน
เออนี่อีคลิปพวกเนี้ย
ที่ เนี่ย
โอ้ยเกือบ
นี่นะมึงอือ
นี่ อีกแล้วโอ้จริง
เอ้ยอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันไปก่อน
เฮ้ย
จะหายละ
อย่า
เร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยว
อันนั้นยิงก่อนยิงก่อน
โอเคล่วงโอเค แม่งไงเกือบแล้วกู
<laughs> เฮ้ยได้มันชนเลยได้มันชนเลยเนาะ
ชุบต่อเลยชุบต่อเลย สไนยังอยู่อ่ะ
ดูแล้ว
สไนเปอร์กูโง่นะในว่าสไน
เอ้ย แล้วโอ้โหสองตัวเลยทางซ้าย
เนื่องจากไม่ได้ยิน อ๋อโอเคคอมกูร้อนเองกระตุกรัวๆเลย
ยังมีตัวหนึ่งอ่ะอยู่ไหนวะ
ตอนนั้น
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เออเอือ ทำไมเนี่ยตอนนั้นคอมเรากระตุกแล้วพอร้อนเกินอะ
โอเคเรียบร้อย
พอตอนนั้นเลยใช่ไหม
เพราะกูแหละ
คอมเรากระตุกเลยอะเพราะว่ามันคอมร้อนแล้วตอนเนี้ยพัดลมแม่งเดไปตัวแล้ว
<laughs> สเปคขนาดนั้นยัง
แต่ในเกม
อ๋อ
นี่ได้อีกเหรอ
มันร้อนอะนะ
มันก็ได้นะ
มันร้อน
ก็พัดลมไงบอกพัดลมเสียฟังไหมนี่
อะไรอ๋อโทษโทษโทษ
พัดลมมันเดไงตอนนั้น คือพัดลมมันด้องไปแล้วอะเลยมันจะแหลกอะมันจะมีแหลกเพราะคอมแล้วยิ่งไอ้กะไอ้ซี
เออขวาขวา
แรงไง ก็ไม่ต้องถามเลยแต่ความร้อนมันจะร้อนขนาดไหนอะ
ความร้อนเพิ่ม
ร้อน
ร้อนมาก
เฮ้ยปีชี
เฮ้ย
โอ้โหเกือบแล้วกู
<chuckles>
<laughs> ดีนะที่หันมาเจอก่อนอุ้ย
อาพวกนี้แบบต้องไม่เสียเงินเงี้ยนะไปต้องไปเปลี่ยนพัดลมเงี้ยเนี่ย
ใช่ตัวกี่บาทอะพัดลม
อา เออไม่กี่บาทนะไม่กี่ร้อย100-200ก็ยังดีอะเนาะไม่ใช่แบบ4-5,000 นะ
โอ้โห ขอโยนนะ โยนแล้ว
ใช่
ของกูไอ้กูชนะย่า เออเอาอีกลูกหนึ่ง <chuckles>
โอ้โหแถมเหรอ ข้างหลังไม่มีข้างหลังยังโล่งอยู่
อือเละไปไส้เวร
โอ้ปืนนี่ยิงดีมากเลย
อา
MP44
เออมีเกมอะไรที่สำนักเขาเล่นอีกนะใครก็ได้บอกที
อุ้ย อุ้ย
ไอ้ปาโป้ก็ไม่เล่นหรือนั่นน่ะจะว่าไป
อะไรอะ
ปูปูอะเนี่ย
ใช่
เราก็ไม่ได้เข้าเลยเนี่ยลืม
นี่ลบไปแล้ว
ไม่นะ
ลบไปแล้ว
ต่อไปก็อันนี้เหมือนกัน กันเหมือนเดิมรอกดกระโหลก
ลบ โอ้เฮ้ยเอาไปเนี่ย้
โอ้โหโอ มาแล้วตัวอะไรเอ่ยกะโหลก นี่ยิงเลยยิงเลย <laughs> ไม่ต้องขึ้นมา
ก็บอกแล้วตอนนั้นไปยิงเขาทำไมเขาก็มีหัวใจนะ
นี่ไงก็หัวใจ <laughs> ก็ยิงหัวใจ
อย่าไปยิงเขาเขาก็มีชีวิตเขาก็มีชีวิตนะตอนนั้น
โอ้เมื่อกี้
ใช่มีชีวิตประแดกไง
รู้สึกว่ากะโหลกมัน รู้สึกแบบแหลกๆ
ใช่ เฮ้ยตอนนั้นแหลกกว่านะ
เปล่าไม่ใช่กะโหลกมันแหลก
<laughs>
<laughs> คอมไม่ได้แหลกกะโหลกมันแหลก เฮ้ย
<laughs> อะไรนี่ อ๋
โอเค
เอาปืนพกยิงก็ได้มั้ง ฮัลโหลไม่เห็น search นั่นอะไรวะ
มันคือมันตายปุ๊บคือมันแหลกไปเลย
นั่นสิ ตอนนั้นไปทำเขา
เห็นพกกระสุนบ้างเลย
นั่นนะตอนนั้นเขาไปทำแบบเนี้ยเลวมากคนเราก็อย่างเงี้ย ไม่มีชีวิตชีวาเลย
อะไรอ่ะ
ไปปาเขาเขาแค่มาไล่แดกเราเองคิดอะไรอะ
ไปทำอะไร อ๋อ
เอ้ยกูไม่ต้อง scope ก็ยิงได้เหมือนกันนี่หว่าขอแค่เป้านิ่งๆเออก็ดีเว้ย
ขอแค่ยิงโดนใช่ไหม
ดีดีดี quick scope เลย
นี่แน่ นี่แน
quick scope ได้หมด
่ ไม่ใช่
อ่ะ
อา มีธนูไหมนะ
หมดแล้วไปจุดต่อไปเลย
มีธนูอ๋อมันได้แต่
เดินต่อไป
มีธนูไหมนะไม่ได้ธนูอะ
เรื่อยๆ
จะมีเหรอวะ
ยิงอัดพื้นอะอยากยิงอัดพื้นอะ
<laughs> ยิงธนูอัดพื้นนะ
ใช่พวกมันจะกระเด็นไงเอื้อเอื้อ ดีไหม
ก็ดีนะ ยิงธนู
แล้ว
อ๋อมัน
อัดพื้น
นี่คิดมันจะไม่คิดจะกดกุญแจกระโหลกก็ให้กูหน่อยได้ไงให้กูกดคนเดียวเลย
<laughs> โทษ
ใช่ไปนะ
มัวแต่ไปดูเพลิน โอ้โหเสียงมาแล้ว
กูไปละไอ้เหี้ย
ไปด้วย
เฮ้ยรอด้วย
เองจะทำไปงั้นแหละ
ไม่อย่าทิ้งเรา
เซฟ ดูก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเก็บปืนผิดไปอีก
เออ
เฮ้ยเราเปิดเต็มแล้วอะทำไงดีอะ
ระเบิดเต็มอ่ะ
reload ก่อน
ขอเปลี่ยนบ้างดิ
รีโลเวอร์ไหมอยากได้ ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรเลย
โอ้กระสุน
R98 นี่แหละดีละยิงแรงดี
โอ้โห
ปืนระเบิดพกใหม่อะนะพกระเบิด
โหระเบิดขนาดนี้โดนตัวเองตายรอชุบคนเดียว
ไม่ตายนะเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยเมื่อกี้จอแดงนะ
<laughs> รอชุบ
ไม่ตายนะเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย
แต่เกือบ
แหมเนียนลุกนะมึง
เนียนลุก
ไอ้ปืนเวสอีกแล้ว
จะเอาไปใช้กัน
ระเบิด เอามาเหอะ
อีกยิงตูดเลยเด้งรับหน่อยน้อง
ชิบ
ถามระเบิดนั้นทำไมไม่ใช้อะมันดีไม่ใช่เหรอกระสุนโคตรเยอะ
เอาทอมสันมาเดินไปก่อน
ดีมากเลย
ยิงแม็กเนี่ยกระโดนนัดเดียวอะ ดีไหมอะ
เอาระเบิดโยนเข้ามาเลยนะเอาระเบิดโยนเข้ามาเลย
มันโดนแค่เฉพาะแบบนะนัดแรกใช่ไหม
ใช่
เอาอีกที่ระเบิดไหลใส่กูระเบิดไหลใส่กู
อุ้ย
โอ้ <chuckles>
เกือบโดนตัวเอง
เนี่ยนะบอกไม่ดีได้ไงเนี่ยดูดิแม่ดีได้ไหมเนี่ย
โอ้เออมันดีตรงนี้แหละ
<laughs> ยิงแบบต้องยิงระยะเผาขนนะจริงๆ
เนี่ยดูดิระยะห่างเลยเนี่ย <laughs> ไม่โดนเลย
ว่ามาเก็บกระสุนด้วยปืนนะเปลืองกระสุน
โอเค
ค่อย
<chuckles>
ต้องเอ้ยตัวฟิชชีป่ะ นี่ไงสอง
จะเหลือเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวเลยโอ้โหสามตัวอู้
อย่าเป็นระเบิดมันระเบิดมันระเบิดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> กว่าเลย
นะมันเอาของ
เละเลย
กว่าเลยไอ้เหี้ย ถ้าอยากไม่อยากให้มันระเบิด ก็ต้องนั่นแหละต้องยิงระเบิดที่มือให้มันระเบิดก่อนเลย
น้ำไง น้ำไปสาบมันดินะ เออน้ำไปสาบมันเลยมันก็ไม่ระเบิดแล้ว
เออลืมไปว่ามันเป็นดินปืนไหมดินปืนแบบไอ้นี่อัดแท่ง
แล้วไปขาดที่มันใส่อยู่ข้างมันเปียกข้างในที่ไหนล่ะ
ใช่ <laughs>
ชวบเอ้ยสไน
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเจ๊งก็ได้นะ
อันนี้ยิงให้ตาลัดยิงได้ไหม ยิงแล้ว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 
โอเค
เดิน
ข้างนอกเยอะมากเลยอะ
อยู่มุมดีแล้วไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งขึ้นไปเลยเดี๋ยวตาย
เยอะจังพี่ เยอะจังพี่
เฮ้ยมอสข้างในมีของ
มีอะไรเอ่ย
เก็บกระสุนระเบิดเพียบ
โดนระเบิด
เอ้ยไม่ต้อง
โอ้โหพอเราไปเจอตกใจหุ่นยืน
ผมมันฟื้นมันฟื้น
วัวยิงกับแม่งไอ้สัส
เอ้าอุ้ยอีโลเวอร์มาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์
ได้แล้ว
ผีใกล้ๆกัน
โวยของเหี้ยนาย
หลัง
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ทนายเดี๋ยวนี้ยิงทนายให้นะ
อ่ะฮะได้ได้ได้
กับ มึงอะเนาะ
เดี๋ยว
เอามาโดนหลบไปแล้วอะ
อ่าโอเค
โอ้ยเดี๋ยวนี้
หลบแล้วหลบไปแล้ว
ทำไมกระเลดทำใช้ได้นะกูเปลี่ยนไปเลย
เดี๋ยวนี้ยิงผีฮะ
อ้าวไม่ระเบิดเลยอ้าวระเบิดแล้วพวกมึงจะมา
อือหือ
รู้ไปดิ
ระเบิด
ไป อือ อ๋อจะโอ้แม่ง
เก็บระเบิดไหม
<laughs> โดนระเบิดโอ้เจ็บเหลือเกิน โดนสะเก็ด
มีให้เก็บตรงนี้อย่าลืมมาเอากระสุนด้วยล่ะ
ซึบอือหือ
เฮ้ยวิ่งผิดทาง
อีอีเช
น้อย
อ่า
ไม่มีกระสุน
อือหือ
เย่เก็บกันไปหมด
EF1 grenade ด้วยว่ะไม่เคยใช้เลย
กระสุนอยู่ข้างในเหรอ อ๋อนี่ไง
อือ
เอาเต็ม
โอ้โห
อือ
มาอีกแล้ววิ่งรอบนี้กูอยู่ไกลกูได้เปรียบ
อะ
นะอยู่ไหน
อยู่นั่นแหละแค่นั้นอยู่นั่นแหละ
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในใจคุณไง
<laughs> โอ้พี่เบิ้ม
ไม่ใจควย
อีเอาไปเลย
ยิงหัวมันออกให้ก่อนแม่สวยเออยิงหัวเลย
น่าน่าน่า
อี เอาไปเอาไปเอาไปเลยเอาไปหนา
หงายเลยมึง หงาย ไม่มีอะไร
เออ
เออหัวหลุด
โถ่
เรียบร้อย เออลาดช็อต
การจัด การจัดต้องไปวางที่พื้นหน่อย
โอ้โห
ลาดช็อตชอบเหลือเกิน
ยิงไม่ค่อยโดนเลย
เป็นสุดท้าย
ทำไมพวกเพ่เพ่ทำอย่างไงอะพวกเพ่เพ่อะ
ให้
เอ้าไอ้เหี้ยมืด
ไอ้กล่องอะไรวะอ๋อไม่มีอะไร
เอาฟื้นฟื้น ฟื้นหน่อยเอาฟื้น
เฮ้ย ตอนนั้นกูเห็นตอนนั้นยิงมาเอ้าไม่โดนเลยเอ้า
โอ้ยหัวมันโยก
ชนะแบบโย
<laughs> หัวมันโยกยิงไม่โดน
ฮะ
เออน่ากลัวจังพี่น่ากลัวจัง
เออ
น่ากลัวจังมึงอะ
เซิร์ชเลย
นี่แน่นี่ไงทีมนี่ไงทีมเขาเปิดเป็นไง
<laughs> อืม
หาอะไรอีก5อันอีกแล้ว
ทำไมต้องหาด้วยวะไม่หาได้ไหม กูขี้เกียจหา
ต้องพูด ต้องพูดเสียงเบาแล้วเล่นดังไม่ได้แล้ว
โกนเลย
อืม เออวางกระโหลกหนึ่งอัน
เย้
สองอันสามอัน ยอ
<laughs> ตลกจังพี่ กูเลย
อุ้ย
มาอะไรเฮีย
มาอีกมั้งเนี่ยนี่ไง
ลงไปเลยเวท
search เลย มาอีกแล้วสิ
ต่อไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โอ้ปืน นี่หัวหลุด ยิงหัวหลุดเลยหัวหลุด
ไม่นะ ยิงก็ดิ ต้องตายแล้ว
โอ้ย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 
ไปยิงหัวเขาได้ไงเนาะ
นี่ตีนเอา
ตายแล้วสงสารเราเองดีกว่า
อีเราต้องสร้างศพดิ ต้องให้เราตายไปด้วยฮะ HP จะได้หมด
ใช่
ยัง HP หมดตามมันอ่ะ
ต้องให้พวกเราตายไปด้วย
เย่
เย่ถึงเซฟแล้ว
เลย มีบอมไหมเหี้ย
ขอ M1 กูคืนได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่
ปืนแล้วมันนิ่งๆจากตอนนั้นดูดิ ไง
นิ่งโคตรๆเลยปืนนั้นน่ะ
โอ้มอสมาเก็บนี่ที
อะไรอ่ะ
ปืนยิงบอสอะ
โอ้ <laughs> แม่งพี่ใหญ่ของเราเนี่ย
เฮ้ย ในที่สุดกูก็ได้แล้ว กำลังถามเลยว่าไม่มีเหรอ
เฮ้ยโอ้โห เนี่ยไดนาไมต์ตกอยู่กับพื้น
เซิร์ช
อ้าวหยิบอ้อโป
เออฮะ
ปุ้งปุ้งไง
ไปลุยต่อ
เยอะกี่นัด
เก็บระเบิดกัน เออ
ก็
อือหือ เอาหมด
ทำไงอะหมดแล้ว คนเยอะจังเลย
เยอะมากๆเลย
ทำไมคนตั้งหมื่นคนไม่มาเล่นวะ
เฮ้ยเสียง
ถ้าจะให้หมื่นคนไปอยู่ในห้องเดียวกันเหรอ
ก็เฮียแล้ว
ไม่ดีเหรอ
ฝั่งนู้นไปเปิด
เอ้ย
<laughs> ฝั่งนู้นเหมือนจะเปิดอุ้ย
กูก็เลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เหี้ย
มาแล้ว
เยอะเลยเยอะเลย ยิงระเบิดที่มือมันหน่อย
เออ
มีสไนด์ด้วย
ยิงอะไรยิงเลยที่ไปเปิดให้
เว
อุ้ยไม่โดน
เหี้ยข้างบน มึงตายใส่เว
โอเคสไนด์ตาย
นี่เปิดเลยนี่เปิดละ
สไลด์ตายแล้ว
ต้องเช็คปล่อยเดี๋ยว กูนึกว่าบอสที่กูจะเอาบอมยิงอยู่แล้วอย่าแป๊บนะเปิดแอร์
เฮ้ย โอ้โหบอส
แหมกูหยิบแป๊บเดียวไม่ได้แล้วมึง
อู
แหม้บินได้ด้วย
กูโยนไปแล้ว
ต้องยิงกะโหลกลอยๆปะ
<laughs> ใช่ใช่
ยิงได้เลย
นี่ไงยิงได้แล้ว โอเคแล้วก็ยิงบนตัวมันได้นี่ไง
เดี๋ยววะทะลุไปเลยอะ
นี่โยนใส่ผี
ยิงได้เลย
ทะลุเลยแหละ
เฮ้ยระเบิดระเบิด <laughs> อุ้ย
แม่งทะลุไปเลยเมื่อกี้เนี้ย
เออยิงไม่ได้
ต้องยิงกระโหลกใหม่แล้วก็ยิงบอสใหม่
แม่งบอมทะลุเลยเมื่อกี้
ยิงได้แล้วยิงได้แล้วยิงได้แล้ว
เออเมื่อกี้เนี้ยแค่เมื่อกี้อะเนาะ อะไรมันยิงกูวะอ๋อสไน
อุ้ย โอ้ เดี๋ยวเราชุบมอสกัน โอเคเรียบร้อย
มันยิงอยู่ไหนอะทนายอะ
บนอ้าวไปไหนหรอ
<laughs> ใช้ปืนกลยิง โอเคโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ ไอ้กระสุนกูหมดใจเย็น
อือยังเยอะเลย
ขอ search ก่อน ว้า
เยอะก็เยอะเกิน
โดนกระโหลก โอ้มเละ
เอออย่ายิงโดนสักที
คนสักคน
โอ้
ฮ่ายิงไปจะโดนทำไม
โอ้ย โอ้โห เอาไป
น่าจะเอาไอ้ปืนดีๆนั้นมาวะ
อุ้ย โอ้โอ้โอ้
ถ้าเราไม่ยิงบอสอะมันก็มาเรื่อยๆอะแต่นี่ยิงบอสให้แล้วกัน
โอ้
อ่ะวางไดนาไมต์แล้วเดี๋ยวชุบก่อนเอาเฮ้ย
โอเคตายแล้ว ยองบา
เดี๋ยวขอวางไดนาไมต์ไปสักอันหนึ่งอ่ะเนี่ยตรงนี้กำลังดี
ตกลงสไนมันไม่สไนมันยังโดดอยู่เลยนะ
ยังโย่มันโดนยิงอยู่
อีวางระเบิดด้วยชิบหายแล้ว อือ นี่ไงเอาไปเลย เอาไปให้หมด อ๋อ
โอ้ยฟรีเลยมึง
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงที่จะทำไม
<laughs>
โอ้ยดีนะมันแรงอ่ะตรงนี้มีผีเนี่ยกระเด็นเลย
มีสองลูกเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะนี่วางไว้ละอีกลูกหนึ่ง
เจอสไนแล้ว
มันจะได้ว่าเยอะมันจะทำไม
ขึงลวดด้วย
นี่สไนตายแล้วสไนตายแล้ว
โอเค
อ่ะสองชั้นไปเลยมันสองเท่า
เฮ้ย
แต่คิดว่าไงตัวใหญ่ไม่มาสอง
มันมีตัวยิง
โอ้
ตัวใหญ่
ตัว
แม่งสไนยิงตูดกู
ว่าไม่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
ตายไป ตายตายเนี่ยแดกไอ้เวร
รอดมาตรงนี้ได้นะนี่ขึงไว้ละ
โอ้โหเยอะจังวะ เกิน
โอ้ยไม่โดน
ถอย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 เข้าข้างหลังนี่เลย
โอ้โหสองตัวเลยเหรอ
ใช่แคปไม้มาเหยียบแล้วแคปไม้แคปไม้กำลังลองอยู่
ตายหนึ่ง
โดนเชือกแน่มึง
เออ
ตายไหม ไม่เหลือละไอ้สัตว์โดนขนาดนั้น
นั่นดิ
โอ้แม่งฟรีชีพอีกแล้วจ้าจ้า โอ้โหกลางลำเลย
อุ้ย
โอ้โหโดน
โว้ย
อะไรอ่ะ
เหรอ
นี่ไม่ได้ปาระเบิดเลย
ไอ้กิน อ๋อตัวพีชีพ
อ๋อแปลว่าเกิดแถวนี้สินะ
เอ็นวิ่งเข้าไปอ่ะ ตัวเดียว
โอเคตาย โอ้โห
ตายจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
ของหมดเลยอะ
โคตรเยอะ
แล้วเมื่อกี้จะเอาคูณสี่มา
<laughs> เราก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไร
แม่ง
เอามาแต่มึงเอ้ย
โคตรเดือด
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยคูณสี่เนี่ย ไอ้นี่คูณสูงก็จะตายห่ากันเลย <chuckles>
เก็บของครับเก็บของได้เลย
เอาของมาอยู่อย่างงี้กันนี่
โอ้โหเอาของมันอยู่ตรงนี้เหรอโอ้โหกูสายิง เฮ้ยช็อตกัน
เฮ้ย
นี่โดน
ลูกซองเอาเลย
ของมันเอาไปที่วายเลย <chuckles>
โอ้
แม่งเหมือน safe room
โหปืน โอ้ถ้าเอาไปยิงบอสนะคงจะมันน่าดูเลยปืนบอม
อะไร อ้าวเมื่อกี้เราก็ไปยิงเราตอนนั้น
ล่ะ
ยิงแล้ว นัดแรกอะแม่งทะลุไปเลยอะ
โอ้โห
<chuckles> ทะลุไปเลยอะ
ก็ตอนนั้นเราไม่รู้ไงเออ shotgun นี่น่าจะยิงไอ้พวกกระโหลกลอยๆได้เนาะ
อะ ตัว ถึงเปล่าไม่รู้นะ
นี่ไง ถึงจุดละ
ไม่มีอะไรแหละ เราไป
<laughs> ทดสอบดูทดสอบ จะเอา เฮ้ย มอส
อ้าว
เอามอส moonwalk <laughs> หลุด
ไม่ เอาแล้วมอสหลุดตอนเนี้ย
มอสหลุด
ไม่นะ
<laughs> นั่นไงเรียบร้อย The end <laughs>
เออ